ไข่ยัดไส้
จริงๆผมหยุดทำสเต็กมานี่ก็จะสี่ปีแล้ว นี่เป็นครั้งแรกที่จะมาเริ่มทำอันนี้ เพราะคนชอบดูใบไม้กวาดกวาดอยู่ตรงนู้นแล้วก็เก็บเอาไว้ ร้านอาหารผมทั้งหมดตอนนี้เราเป็นวัวแองกัส เอาที่สุดของแองกัสมาผมคิดว่าแองกัสอร่อย มันไม่เยอะไปมันจะไม่เลี่ยน โอ้อันนี้อร่อยมาก เมื่อวานนี้แฟนผมทำให้เป็นอาหารอิตาเลียนเปิดใน YouTube ดูแล้วก็ทำเป็นไก่แล้วมีชีสลูกชายผมที่ถ่ายอยู่ชอบมาก โอ้ steak sauce ผิดละผมมั่วละคือ steak sauce Stop it.